สวัสดีครับพบกับตอง8นะครับในคลิปนี้นะครับตอง8จะมาพูดถึงวิธีการใช้ยากลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับหรือเรียกสั้นๆว่ากลูโฟซิเนตนะครับ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับกลูโฟซิเนตนั้นเป็นยาประเภทดูดซึมนะครับ แต่มีคุณสมบัติเป็นสารประเภทสัมผัส คือออกฤทธิ์แบบพาราควอตนะครับแต่มีการทำลายเหมือนไกลโฟเซต ด้วยเหตุนี้นะครับเกษตรกรส่วนมากนะครับจึงมักเรียกกันเล่นๆนะครับว่าเป็นยากระเทยนะครับแล้วในเมื่อกลูโฟซิเนตนั้นเป็นได้ทั้งดูดซึมและเผาไหม้ในเวลาเดียวกันตามที่เราเข้าใจนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราจะใช้กลูโฟซิเนตให้เป็นยาเผาไหม้อย่างเดียว หรือเราจะใช้กลูโฟซิเนตให้เป็นยาดูดซึมอย่างเดียวนั้นเราจะมีวิธีการใช้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ สารกลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับเป็นสารกำจัดวัชพืชที่ทำงานโดยมีหน้าที่เข้าไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างความเจริญเติบโตในวัชพืชนะครับโดยวัชพืชส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับไม่ว่าจะจากทางใบหรือว่าทางลำต้นนะครับ ดูดเอาสารกลูโฟซิเนตที่เราฉีดลงไปนะครับแล้วค่อยๆทยอยลำเลียงไปยังลำต้นนะครับจนลงไปสู่รากจนกระทั่งนะครับวัชพืชนั้นตายลงนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการใช้กลูโฟซิเนตให้มีการออกฤทธิ์ทำลายแบบยาเผาไหม้เราจะทำอย่างไรนะครับ เราควรทำการฉีดกลูโฟซิเนตในช่วงที่ดินของเรานั้นมีความชื้นน้อยหรือดินแห้งนะครับ และเลือกการฉีดกับวัชพืชที่เพิ่งงอก หรืออยู่ในช่วงกำลังสร้างความเจริญเติบโตในช่วงแรกๆนะครับ และวัชพืชนั้นนะครับจะต้องเป็นวัชพืชที่ไม่มีรากหยั่งลึกนะครับ และภายหลังจากการฉีดแล้วนะครับฝนนั้นจะต้องไม่ตกหรือเขาเรียกว่าสภาวะปลอดฝนนะครับต้องไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงก็คือฉีดแล้วนะครับฝนจะต้องไม่ตกอย่างน้อย3ชั่วโมงนะครับซึ่งการใช้กลูโฟซิเนตให้มีการออกฤทธิ์ทำลายแบบเผาไหม้นั้นนะครับเหมาะสมกับมันสำปะหลังตั้งแต่อายุ2เดือนขึ้นไปจนถึง4เดือนนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังในช่วงอายุระหว่าง 2-4 เดือนนี้นะครับจะมีความเหมาะสมเกื้อกูลปัจจัยที่จะทำให้กลูโฟซิเนตนั้นมีการออกฤทธิ์แบบเผาไหม้นั้นมากหลายปัจจัยนะครับอย่างเช่นนะครับความชื้นนะครับ ความชื้นก็คือฝนนะครับมักจะทิ้งช่วงในมันสำปะหลังอายุระหว่างนี้เป็นประจำนะครับทำให้ความชื้นในดินนั้นมีน้อยจนถึงดินแห้งนะครับ และวัชพืชที่เกิดในช่วงนี้นั้นก็มักจะเป็นวัชพืชช่วงแรกเกิดมีรากที่ไม่หยั่งลึกนะครับเพราะหากว่าดินนั้นมีความแห้งนะครับ รากของวัชพืชก็ไม่สามารถที่จะกระจายออกไปได้มากนะครับ รวมถึงกระบวนการสร้างสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลล์นั้นก็มีมากด้วยนะครับ ทำให้กลูโฟซิเนตที่เราฉีดลงไปนั้นมีโอกาสที่จะไปโดนส่วนที่เป็นสีเขียวของวัชพืชได้มากและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และนั่นก็ย่อมทำให้วัชพืชนั้นตายลงได้ดีนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการใช้กลูโฟซิเนตให้มีการออกฤทธิ์ทำลายเหมือนดูดซึมเราจะทำอย่างไรนะครับ เราควรทำการฉีดกลูโฟซิเนตในช่วงที่ดินของเรานั้นมีความชื้นพอสมควรนะครับ และควรทำการฉีดกับวัชพืชที่มีลักษณะเป็นกอใหญ่ต้นใหญ่นะครับมีลำต้นที่แก่นะครับรวมถึงวัชพืชที่มีรากหยั่งลึกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพของตัวยากลูโฟซิเนต ที่เราทำการฉีดเข้าไปนะครับทำลายระบบของวัชพืชที่มีรากอย่างลึกนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังจากการฉีดแล้วนะครับ ระยะปลอดฝนนั้นต้องไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่านะครับวัชพืชนั้นจะได้มีเวลาในการดูดลำเลียงเอาสารกลูโฟซิเนตไปยังส่วนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะส่วนรากนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าวัชพืชที่มีต้นแก่แล้วนั้นนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวของเขานะครับ หรือว่าคลอโรฟิลนั้นจะมีน้อยนะครับ ซึ่งจะน้อยกว่าวัชพืชที่กำลังเจริญเติบโตใหม่ๆนะครับ เพราะวัชพืชส่วนใหญ่นั้นนะครับ เขาต้องการส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับทำการดูดเอาสารกลูโฟซิเนตไปยังจุดต่างๆของวัชพืชนั่นเองนะครับ จึงทำให้วัชพืชที่มีต้นที่แก่นะครับ หรือที่เป็นกอนะครับ มักจะทำการลำเลียงดูดซึมสารกลูโฟซิเนตได้ช้านะครับ และที่สำคัญนะครับ หากจะใช้กลูโฟซิเนต ให้เป็นสารประเภทดูดซึมนะครับ ภายหลังทำการฉีดนะครับ ควรจะต้องมีระยะปลอดฝนไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงด้วยนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะครับ ครับก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับเผื่อบางครั้งนะครับ2แนวทางที่ตอง8ได้แนะนำไปในคลิปนะครับ อาจจะเป็นทางออกที่ดีของการแก้ไขปัญหา การใช้สารกลูโฟซิเนตฉีดหญ้า แล้วหญ้าไม่ตายก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8นะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ